สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คือวันอาทิตย์ที่ 23 พฤษภาคม 2564 นะคะ เรามีสิ่งมหัศจรรย์มาให้ทุกคนชมค่ะ นี่คือเมล็ดคีเปที่เราเพาะไว้ตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน 2564 เมล็ดคีเปเมล็ดนี้ทิ้งหมวกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะเขาทิ้งเม็ดแล้ว เม็ดนี่เรียกว่าหมวกค่ะ พอเขาทิ้งเม็ดเนี่ยเม็ดเบาพิ้วเลย แม่จับดูเม็ดเบาปิ้วเลย คือเขากินอาหารหมดแล้ว เม็ดเบาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หมวกที่เขาสลัดทิ้งพอเราจับดูเนี่ยเบาปิ้ววิวเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะเขากินอาหารในหมวกหมดแล้ว สิ่งที่อยู่ในหมวกนี่ก็คืออาหารของเขานะคะ ไม่ใช่ คือพอเขาออกรากจนแบบว่ากินอาหารหมดเกลี้ยงแล้วเขาก็จะสลัดหมวกทิ้ง ไอ้หมวกนี่ก็จะเบาวิวเลยนะคะ ไม่หนักเหมือนตอนแรกที่เราเอาไปเพาะเลยนะ อันนี้ก็คือวันที่ 6 เมษากับวันที่ 23 พฤษภา เรามานับกัน 6 พฤษภาคือ 1 เดือนถูกต้องไหมเสร็จแล้ว 23 พฤษภาก็ประมาณ 1 เดือนกับอีก 15 วัน Sayrung ตีไป ใช้คำว่า 1 เดือนครึ่ง 1 เดือนครึ่งคีเปต้นนี้สลัดหมวกค่ะ โอเคไหม แล้วพัฒนาการสุดล้ำมากเลยนะ จุดที่นางสลัดหมวกค่ะ นางเขียวด้วยอ่ะ นางเขียวแล้วนางจะงอกแล้วด้วย นางเขียวแล้วแล้วนางจะเป็นใบแล้วค่ะ แม่แสดงว่าเราไม่ต้องไปคุมโคนเขา ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นตัวที่เราเคยคุมโคนเขาอ่ะ อาจจะเป็นทฤษฎีที่ไม่ถูกต้องนะคะ ตอนนี้ก็คือจุดที่เขาสลัดหมวกทิ้งนี่กำลังจะตั้งตัวเป็นต้นแล้วค่ะกำลังจะตั้งตัวแตกใบแตกต้นละ ว้าว นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของเรา คีเปของเราต้นนี้ ใช้เวลา1 เดือนครึ่งสลัดหมวกแล้วพร้อมที่จะตั้งต้นแล้วค่ะ สวัสดีครับผม ผมคือคีเปต้นแรก ผมเก่งไหมคะ ผมสลัดหมวกแล้วนะ เดี๋ยวผมจะยืนต้นแล้ว สวัสดีชาวโลก สวัสดีครับ